คดีเด็กชายที่กลับมา หลังหายไป 12 ปี แต่ครอบครัวบอกว่า นี่ไม่ใช่ลูกเรา เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 2003 ที่รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา ครอบครัวหนึ่งกำลังใช้ชีวิตอย่างปกติ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ลูกชายวัย9ขวบของพวกเขา ชื่อว่าไมเคิลหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีหลักฐานว่าเขาถูกลักพาตัว รองเท้าถูกพบอยู่ริมป่า แต่รอยเท้าหายไปกลางทาง เหมือนถูกยกหายไปจากผืนดิน ตำรวจใช้เวลาหลายปีค้นหา แต่ไม่พบแม้แต่เส้นผมของเด็กชาย จนกระทั่งปีที่ 15 ของคดี พ่อแม่เริ่มยอมรับว่าไมเคิลคงไม่กลับมาแล้ว แต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นในปี 2015 มีเด็กชายวัยรุ่นอายุประมาณ 20 เดินเข้ามาที่สถานีตำรวจในอีกเมืองหนึ่ง เขาบอกว่า ผมชื่อไมเคิล ผมถูกจับตัวไป และเพิ่งหนีออกมาได้ ตำรวจตรวจสอบ และสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจที่สุดคือ ผล DNA ตรงกันกับครอบครัว 98% มากพอจะยืนยันว่า เขาคือลูกชายที่หายไป เมื่อครอบครัวเดินทางไปพบกันครั้งแรก หลังผ่านไป 12 ปี แม่ของไมเคิลยืนมองหน้าเด็กหนุ่มคนนั้นอยู่เกือบนาที จากนั้นเธอพูดเพียงประโยคเดียวว่า นี่ไม่ใช่ไมเคิล เหตุการณ์เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ เด็กหนุ่มรู้รายละเอียดเกี่ยวกับบ้านเก่า รู้แผลเป็นเล็กๆ บนหลังมือของไมเคิล รู้ชื่อสุนัขที่ครอบครัวเคยเลี้ยงตอนเขาอายุ5ขวบ เขารู้ทุกอย่างเหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริง แต่ในบางจังหวะ เขาดูสับสน เหมือนคนจำบทพูดไม่ได้ เวลาถูกถามเรื่องวันที่ถูกลักพาตัว เขาเล่าไม่ตรงกันสักครั้ง วันหนึ่งบอกว่าถูกจับขึ้นรถตู้ อีกวันบอกว่าถูกลากเข้าไปในป่า บางครั้งบอกว่าถูกขังในห้องใต้ดิน บางครั้งบอกว่าอยู่ในโกดัง แม่ของไมเคิลบอกว่า ดวงตาของเด็กคนนี้ไม่เหมือนเดิมเลย ทั้งสี ทั้งรูปแบบการมอง เธอบอกว่าลูกชายเธอเป็นเด็กน่ารัก ขี้อาย แต่คนตรงหน้ามีบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกกลัวโดยไม่มีเหตุผล เมื่อเวลาผ่านไป ตำรวจก็พบสิ่งแปลกอีกอย่าง ผล DNA ครั้งที่สองไม่เหมือนครั้งแรก ค่าตรงกันลดลงไปเหลือ 87%ซึ่งไม่สามารถยืนยันได้ ห้องแลบอ้างว่าอาจเกิดจากความผิดพลาด แต่ครอบครัวไม่เคยเชื่ออีกแล้ว ที่ลึกลับกว่านั้นคือ เด็กหนุ่มคนนั้นไม่สามารถระบุตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ เขาไม่มีบัตร ไม่มีชื่อ ไม่มีที่อยู่ ไม่มีใครแจ้งตามหาเขา ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร หรือมาจากไหน สุดท้ายเขาถูกส่งไปยังสถานสงเคราะห์ แต่ไม่นานก็หายตัวไปอีกครั้ง โดยไม่มีใครรู้ว่าเขาออกไปยังไง กล้องวงจรปิดจับภาพได้เพียงเงาดำๆเดินผ่านโถงเดินทาง หลังจากนั้นไม่มีใครพบเขาอีกเลย คดีถูกปิดด้วยคำอธิบายง่าย ๆ ว่า เด็กชายอาจมีปัญหาทางจิต และสวมรอยเป็นเด็กที่หายไป แต่ครอบครัวของไมเคิลยังเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง เด็กคนนั้นรู้เรื่องในบ้านมากเกินไป มากเกินกว่าคนทั่วไปจะรู้ มากจนเหมือนเขาเคยอยู่ที่นั่นจริง ๆ แต่ถ้าเขาไม่ใช่ไมเคิล เขาคือใครกันแน่ แล้วเด็กชายที่หายไปตัวจริง เขาอยู่ที่ไหน ปริศนานี้ จนถึงวันนี้ ก็ยังไม่มีคำตอบครับ